ตัวอย่างที่ 2 นะครับ อยู่ในหน้า 249 นะครับ เขาบอกว่าคำนวณนะครับ E 0แล้วก็ delta G 0ของเซลล์นี้นะครับที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ เซลล์นี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เซลล์นี้ก็ประกอบไปด้วยฝั่งที่เป็นตัว oxidation นะครับลิเธียมกับลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งอยู่ในสารละลาย กับฝั่งที่เป็น reduction นะครับแคดเมียมไอออนกับตัวแคดเมียม เราจะคำนวณหา E 0กับ delta G 0ได้ยังไงนะครับ จากที่เขาให้ข้อมูลตัวนี้มานะครับ การเขียนลักษณะแบบนี้เนี่ย เราสามารถแบ่งได้เป็นครึ่งเซลล์ได้ 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ฝั่งลิเธียมนะครับ เราจะได้เป็นลิเธียม แล้วก็กลายเป็นลิเธียมบวกลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งถ้าบวก 1 นั้นแสดงว่าอิเล็กตรอนก็ต้องออกมา 1 ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร อันนี้บวก อันนี้ลบ บวก 1 ลบ 1 รวมกันแล้วได้ 0 ทางฝั่งซ้ายพอดีนะครับ แล้วก็ตัวแคดเมียมนะครับ CD เนี่ย ถ้า oxidation เวลาเราจะเปรียบเทียบกันน่ะต้องดูตัวปฏิกิริยาเดียวกันนะครับ เราต้องเอา ถ้าจะเอา oxidation ก็เอา oxidation ทั้งคู่ ถ้าเราจะเอา reduction ก็เอา reduction ทั้งคู่นะครับ แคดเมียมก็จะกลายเป็น CD 2บวก เมื่อมันเป็น 2 บวกนั้นแสดงว่าอิเล็กตรอนที่สูญเสียมาก็ต้องมี 2 ลบด้วยนะครับ 2 ตัวบวก 2 ตัวลบถึงจะได้ประจุถึงจะได้ 0 เหมือนกันนะครับ สมการ 2 ข้างเท่ากัน เราก็ไปเปิดดูข้อมูลที่อยู่ใน textbook ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ปรากฏว่าอันนี้หลังเล่มนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น standard half cell นะครับครึ่งศักย์ไฟฟ้าครึ่งเซลล์ ตัวนี้ให้มาทั้ง oxidation และ reduction เลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน ปรากฏว่าตัวที่ 1 นะครับลิเธียมเนี่ย ถ้าเป็นครึ่งเซลล์ oxidation จะมีค่าเท่ากับ 3.045 ถ้าเป็นครึ่งเซลล์ reduction เป็นลบ 3.045 งั้นแสดงว่า ลักษณะของสมการที่เขียนแบบนี้นะครับลิเธียมแล้วกลายเป็นลิเธียมไอออนเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยา oxidation ลิเธียมมีแนวโน้มอยากให้อิเล็กตรอนนะครับชอบ oxidation นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราลองดูตารางธาตุนะครับลิเธียมเนี่ยเป็นโลหะที่อยู่ในหมู่ 1 หมู่ที่ 1 เนี่ยอิเล็กตรอนมันมีเวเลนซ์แค่ตัวเดียว คือเป็นเศษที่อยู่วงนอกสุดนะครับ ดังนั้นอิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกสุดที่เหลือแค่ตัวเดียวเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหลุดออกง่ายกว่านะครับ ดังนั้นธาตุแถวแถวหมู่ 1 หมู่ 2เนี่ยก็โดยเฉพาะตัวที่เป็นก็คือพวกโลหะนะครับจะชอบออกซิเดชันมากกว่านะครับตัวแถวหมู่ 1 หมู่ 2 เพราะว่าอิเล็กตรอนชั้นนอกสุดมันหลุดง่ายนะครับ ตัวแคดเมียมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแคดเมียมเนี่ยมีออกซิเดชันอยู่ที่ 0.403 เป็นบวกอยู่นะครับ แสดงว่ายังอยากให้อิเล็กตรอนอยู่ แคดเมียมเนี่ยเมื่อดูที่ค่าออกซิเดชันเดี๋ยวพี่เอาไปเขียนตรงนี้นะครับ ครึ่งเซลล์ตัวนี้เป็นครึ่งเซลล์ออกซิเดชันนะครับ E 0ของลิเธียมเป็น 3.045 โวลต์ ส่วน E 0ของแคดเมียมเป็น 0.403 โวลต์ ตัวนี้เป็นครึ่งเซลล์ออกซิเดชันนะครับ เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันทั้งคู่ แต่เมื่อเทียบกันเป็นไงครับ ทั้งคู่เนี่ยอยากให้อิเล็กตรอน แต่ว่าลิเธียมเนี่ยมีศักย์ไฟฟ้า มีแรงเคลื่อน มีพลังที่จะให้อิเล็กตรอนเนี่ยมากกว่าแคดเมียม ดังนั้นถ้าลิเธียมมีแรงในการให้ได้มากกว่าแคดเมียม นั้นแสดงว่าแคดเมียมเนี่ยก็จำใจนะครับ จะต้องเป็นผู้รับอิเล็กตรอนนะครับ ดังนั้นตัวลิเธียมเนี่ยเป็นแอโนดนะครับ ถ้าจากการวิเคราะห์ตัวลิเธียมตัวนี้เราจะกลายเป็นแอโนดให้อิเล็กตรอน ส่วนแคดเมียมเนี่ยจะถูกบังคับให้กลายเป็นแคโทดนะครับ ต้องรับอิเล็กตรอน เพราะลิเธียมให้ได้มากกว่านะครับ จากปฏิกิริยาทั้ง2ตัวนี้นะครับ เราก็เลยเอามาเขียนเป็นปฏิกิริยารวมนะครับ ได้ว่าลิเธียมจากบริสุทธิ์นะครับทำปฏิกิริยากับแคดเมียมที่เป็นไอออนนะครับ2บวก แล้วก็ได้เป็นลิเธียมที่เป็นไอออน แล้วก็บวกกับตัวแคดเมียมที่กลายเป็นธาตุแล้ว ทีนี้ปฏิกิริยาตัวนี้สมการยังไม่ได้ดุล เพราะว่าอะไรครับ ฝั่งซ้ายมี2บวก แต่ฝั่งขวามีแค่บวกเดียว การที่แคดเมียม2บวก คือแคดเมียมขาดอิเล็กตรอนอีก2ตัว จะกลายเป็นแคดเมียม0ได้แสดงว่าแคดเมียมต้องรับอิเล็กตรอนมา2ตัว แต่ลิเธียมในการเกิดปฏิกิริยาครั้งเดียวมันให้ได้แค่อิเล็กตรอนตัวเดียว ดังนั้นปฏิกิริยานี้จะเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยลิเธียมต้องให้อิเล็กตรอน2ครั้ง ดังนั้นปฏิกิริยานี้จะเกิดขึ้นได้ลิเธียมต้องมี2ตัวนะครับ ถ้าปฏิกิริยาครั้งเดียวเอาใหม่ การที่แคดเมียมจะกลายเป็นแคดเมียมตัวนี้ได้แคดเมียมต้องรับอิเล็กตรอน2ตัว แต่ลิเธียมในการเกิดปฏิกิริยาครั้งหนึ่งเนี่ยให้อิเล็กตรอนได้แค่ตัวเดียว ดังนั้นลิเธียมจะให้แคดเมียมพอเนี่ย ถ้าลิเธียมไม่เกิดปฏิกิริยา2ครั้งนะครับ ตัวนี้ปฏิกิริยามันเป็นแค่ครั้งเดียว ลิเธียมถูกบังคับให้เกิดปฏิกิริยาแค่ครั้งเดียว ดังนั้นจำนวนของลิเธียมก็เลยจำเป็นต้องถูกใช้มากขึ้น เป็น2ตัวนะครับ ลิเธียม2ตัว เมื่อลิเธียมใช้2ตัวแล้วนะครับ ก็จะให้อิเล็กตรอน2ตัวด้วยนะครับ เราจะได้ตัวนี้มีค่า E 0ของเซลล์ต่างหาก ทีนี้ E 0ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็จากที่เรายืนยันมาในข้อก่อนหน้านี้นะครับ ว่าถ้าเราเอาครึ่งเซลล์ oxidation ครึ่งเซลล์ reduction มารวมกันกลายเป็นเซลล์ปฏิกิริยา redox เนี่ย E 0ของเราจะเอาตัวให้นะครับ oxidation anode ลบด้วย cathode ได้เลยนะครับ เราก็สามารถหาได้เลยเช่นกันนะครับ ดังนั้น E 0ของเราตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ ตัว oxidation ถ้าเราเอาE 0 oxidation ตั้งนะครับ oxidation เกิดขึ้นที่ขั้ว anode เราต้องเอา anode ตั้ง แล้วก็ลบด้วย E 0ปฏิกิริยา oxidation ของ cathode oxidation anode ก็คือลิเธียมใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นตัวลิเธียม แล้วก็ลบด้วย E 0ของตัวแคดเมียมนะครับ ตัวนี้จะเป็น 3.4 3.045 ลบด้วย 0.403 ได้เป็น 2.642 โวลต์นะครับ ตัวนี้คือวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 คิดได้อีกแบบหนึ่งก็คือ แต่ตัวนี้มันต้องไปหา delta G มาก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย โจทย์เขาถามหาทั้ง E 0แล้วก็ delta G ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลอง เอาวิธีการหา delta G มาก่อน แล้วก็เอา delta G เนี่ยมาหา E 0ได้ เพราะว่า delta G มีค่าเท่ากับลบ NFE ถูกไหมครับ เราลองหาค่า delta G หายังไงครับ มีปฏิกิริยาก็ต้องหาค่า delta G ได้เนาะ ตัวที่ 1 นะครับ ปฏิกิริยาที่ 1 พิจารณา ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่แอโนดนะครับ ลิเธียมนั่นเอง ตัวลิเธียมเนี่ย delta G ของปฏิกิริยาลิเธียมนะครับ ก็เท่ากับลบ NFE เช่นกันนะ ของลิเธียม ทีนี้จำนวนอิเล็กตรอนที่ถ่ายโอนในระบบของปฏิกิริยาของแอโนดเนี่ย มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นลบ1 F ก็คือ 96487 แล้วก็ E ก็คือ 3.045 ตัวนี้คำนวณออกมาแล้วได้เท่ากับลบ 293800 จูลนะครับ จริงๆจะได้ประมาณลบ 293802.915 เอาเท่านี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ส่วนปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่แคโทดนะครับ ก็คือ delta G 0ของแคดเมียมเนี่ย ลบ NFE เหมือนกัน แต่ว่าอิเล็กตรอนนะครับเป็น 2 ตัว F 96487 แล้วก็ E 0ของแคดเมียมเป็น 0.403 ตัวนี้คำนวณออกมาแล้วได้เป็นลบ 77768 นะครับ 777 77770 นั่นละกันนะครับ 77,770 จูล ทีนี้เรามี 2 ปฏิกิริยาเหมือนเดิมครับ ที่เราเคยเรียนมาในบท equilibria หรือว่าเรื่องก่อนหน้านี้ เราเอาปฏิกิริยามาทำอะไรกัน เราได้ปฏิกิริยาสุทธิเป็นปฏิกิริยานี้ ค่า delta G ก็ทำตามนั้น ถูกไหมครับ เราเอาปฏิกิริยาที่ 1 มาคูณ 2 ถูกไหมครับ ลิเธียมตัวนี้ต้องคูณ 2 ถึงจะกลายเป็นตัวนี้ แล้วเอาปฏิกิริยาของแคโทดเนี่ยมากลับข้าง ดังนั้นเราก็ต้องทำแบบนั้นด้วย เรานำเอา 2 มาคูณกับปฏิกิริยาที่แอโนด แล้วก็เอาปฏิกิริยาแคโทดมากลับข้างก็คือลบด้วยปฏิกิริยาแคโทด ดังนั้นค่า delta G ก็ต้องทำแบบนั้นด้วยนะครับ ดังนั้น delta G 0ของปฏิกิริยาทั้งหมดเนี่ยสุทธินะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเอา 2 คูณกับ delta G ของ A นะครับ 2 คูณ delta G ของลิเธียม แล้วก็ลบด้วย delta G ของแคดเมียมนะ แทนค่าลงไปนะครับ delta G ของลิเธียมก็คือตัวนี้ delta G ของแคดเมียมคือตัวนี้ คูณ 2 อย่าลืมคูณ 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็นลบ 509830 จูล ลบ 509837 นะครับ ถ้าคิดเลขตรงๆ นี่คือค่า delta G ของปฏิกิริยา พอเราได้ค่า delta G ของปฏิกิริยาแล้ว ลองกลับไปเช็คดูนะครับว่าค่า E 0เนี่ยที่เราคิดไว้ตอนแรกว่าเราเอาค่าตัวนี้ของแอโนดลบแคโทดได้เลยไหมนะครับ มันถูกไหมตามที่เราได้พิสูจน์มาในก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ก็ลองแทนค่ากลับดูนะครับ delta G 0เท่ากับลบ NF E 0ดังนั้นเราอยากได้ E 0นะครับ ก็จะได้เท่ากับ delta G 0ส่วนด้วย NF ตัวนี้แทนค่าลงไปลบ 509830 แล้วก็หารด้วย N ตัวนี้ต้องคิดนิดหนึ่ง ตัวจำนวนอิเล็กตรอนที่ถ่ายโอนในระบบติดลบด้วยนะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับแอโนดเนี่ยจ่าย 1 แต่แคโทดรับ 2 การเกิดปฏิกิริยา 1 ครั้ง การเกิดออกซิเดเกิดปฏิกิริยารีดอกครบ 1 ครั้งเนี่ยแคดเมียมจะต้องรับอิเล็กตรอน 2 ตัว เพื่อกลายเป็นแคดเมียมจากไอออนให้กลายเป็นแคดเมียม pure นะครับ ดังนั้นอิเล็กตรอนที่เกิดการถ่ายโอนในระบบตัวนี้นะครับ ก็คือให้เอาปฏิกิริยานี้เป็นหลักนะลิเธียมมัน 1 ก็จริง แต่ว่ามันคูณ 2 เข้าไปดังนั้นอิเล็กตรอนเนี่ยมี 2 ตัวนะครับ ก็ 2 แล้วก็ 96487 ตัวนี้ก็จะได้ E 0เท่ากับ 2.642 โวลต์ ซึ่งมีค่าเท่ากันนะครับกับตัวก่อนหน้านี้ที่เราคิดไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ